อะไรวะเนี่ยที่นี่มีแต่กล่องระเบิด
ตายแล้ว defense
เราต้อง defend ในกล่องเนี่ยนะ
เป็นกงมา
ไม่มีก็ต้องเปลี่ยนปืนเลยทีนี้
อันนี้คือเขาให้ทำอะไรกล่องนี้กล่องอะไรนี่
ไม่กล่องน้อยแท้
ยังไง
ยิงติดตายอยู่
ทำไมเงียบ
เงียบมาก รู้สึกเงียบฉี่
ทำสมาธิ
มันเดินขึ้นเขาอยู่
เราแหงว่ะ
มันเดินขึ้นเขาอยู่อะ
แล้วอัน
โจมตีเป็นลังโจรเลย
ทำสมาธิกันอยู่
ถ้ามีคนเล่นโดรนก็ส่องไปดูได้ ตีนเขาเต็มเลย
มาแล้วอยู่ล่างเนิน จุดแดงขึ้นแล้ว
รถถังข้าศึก
วิ่งมาแล้ววิ่งมา
เวสเวสทิศเวส
รถถังจะมาทำไมเนี่ย
มา
ใจเย็นๆกันนะกำลังไล่ชุบ
ชุบอะไรดีฮะ แป้งทอด น้ำซุปน้ำจิ้ม
ก็น่าอร่อยดีนะ
ไม่เล่นเล่นแค่นี้
ล้มเลยทีเดียว
อยู่
โอ้โหรถถังระยะประชิด คุณบอล
โอ้โหเราอยู่เนินดิ่ง
รถถังระยะประชิด
ตายแล้ว
ผมจะยิงทันไหมเนี่ย
ไม่น่าเล่นมุกเลยฮะตายยกหอเลย
โดนอีกแล้ว
อาร์เซนอลอยู่ไหนครับ
เราต้องการกำลังเสริมเป็นทางด้านกระสุนและยา นี่กูได้แล้วแล้วกูได้แล้วกูกลับมาได้แล้ว
ทำไมมันไม่ยิงแรงจังเลย
อุ้ยจะแตก สุดยอดมาก
ไอ้ดัมแม็กเนี่ย
นักบิน
สะพายอยู่ตรงเนี้ย
อ้าวคุณไล่
ครับผม
นักบินหอพังหรือว่าอะไรนี่
เขามาส่งสะพายน่ะ
ไม่พังครับไม่พังได้ไหมได้ไหมของในเครื่องใช้ได้ไหม
นักบินใจกล้า
ถ้าเขาระเบิดเราก็ซวย
รอบหน้าขอเป็นยานะ
ได้ครับได้เดี๋ยวไปเอามาให้
รอบหน้าขอเป็นกล่องอาร์เซนอลนะครับผม
30 บาทครับไป30 บาท
ขอกล่องอาร์เซนอลแทนได้ไหมครับ ประตูเวสประตูเวส
กำลังไล่เติมคน
เข้าทางประตูเหนือแล้ว
โอเคยิงแล้วยิงแล้ว
กูเปิดทะโลอยู่ตรงนี้
ชุบสองคนเลยเหรอ
ใช่ใช่กันเหนียวน่ะ
มันจะได้หายไว
แหมต้องใส่ตาต่อไปยิงไม่ตายแล้วมั้ง
โหกันได้ยังไงเนี่ยเกือบแตกไปแล้วน่ะ
มีโดรนพยาบาลมาครับผม
รู้สึกว่า ไง ชูไม่สูงล่วง
โอ้
เอ้ยยาเหลืองหมด
เป็นเครื่องเดียวที่โดนล็อกหลุมไม่ได้คือกิฟฟอนนี่แหละ
sniper นายมียาเหลืองให้เราไหม
มันมีกล่องอาร์เซนอลอยู่ข้างนอกนี่ครับ
ข้างนอก
เนี่ย
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี
ไปไม่ได้มันไปไม่ได้
ระวังควันแดง
มันไปไม่ได้
เราโดนยิงหัว
เข้ามาแล้ว
ขอบคุณครับ
อุ๊ยอะไรควันสีแดง
โมกโมก
ประตูเหนือครับ
คุณลายมี first kit ให้ผมไหม
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
เอา
ผมสโมกให้นะ
ไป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 
นี่เลยยาที่ผมให้ผมไป
ตัวกำลังแล้วเหรอ
ขอคอยรอแป๊บ
เดี๋ยวผมจะเอายาใส่ในกล่องอาร์เซนอลกลางเบสให้นะครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ทางเวทเข้าทางเวทเข้า
เคลียร์พื้นที่กลาง AO ให้หน่อยครับกำลังเอา supply ไปส่งให้
ตอนนี้กำลังเคลียร์ให้ครับ
ทราบครับไม่เหมือนกิโล
คุณไปมุดอะไรในกล่องเนี่ยคุณ
ลงที่เดิมได้เลยตรงกลางเราว่างครับ
ขอหมอหน่อย
กดฮอกดิฟโหดมากครับ ก่อนจะทิ้งนิ่งๆก่อนนะ ยกเว้นดอนยิงอยู่โดนยิง
ทุกคน1 นาที
สวยครับผม
ขอบคุณที่เสียสละ นี่คืออาร์เซนอล
บนหอไม่น่าปลอดภัย
กล่องอาร์เซนอลได้ไหม
ตรงไหนนะ
บินแตก กล่องอาร์เซนอลลงกลางไหมครับ
ตายคาเครื่องเลย พี่
ผม
ฮัลโหลกล่องอาร์เซนอลได้ไหมครับ
อยู่
อ๋อได้
โอเค
การตายของนายไม่เสียเปล่า
ฝากดีเจผมด้วย
ล่วง
ไม่ใช่ PJ นะ DJ
เย้ ขอฮอ RTV เลยครับ